กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ ครับวันนี้ผมขอตั้งกระทู้ถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่ามีคาบเกี่ยวด้วยกันสองกระทรวงด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในบัตรคนพิการ และอีกหนึ่งประเด็นคือกระทรวงการคลังในเรื่องของงบประมาณและเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากมติครม.ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีมีความเห็นชอบให้ปรับเบี้ยสวัสดิการความพิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท พี่น้องประชาชนหลายๆท่านก็ได้รับทราบรับรู้ข้อมูลและก็ได้มีการสื่อสารกันในวงกว้างว่าเบี้ยความพิการในยุคสมัยนี้ในรัฐบาลนี้ได้ปรับขึ้นช่วยเหลือพี่น้องคนพิการจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน ในทางการตลาดในการโฆษณาพี่น้องประชาชนเฮทั้งประเทศครับ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งผมก็ได้ตั้งกระทู้ไปในช่วงเวลานั้นและเพิ่งเข้าสภาในวันนี้ แต่ในดอกจันดอกจันดอกจันของ หนึ่งพัน บาทผู้พิการ มีรายละเอียดลึกๆซึ่ง ผมก็ได้ติดตามในเพจของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์นะครับวันนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้มาตอบก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ครับและก็มีการบอกรายละเอียดรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะมีเงินโอนเข้าบัญชีหรือผ่านอปท.ส่วนท้องถิ่นก็แล้วแต่ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะมีเงินโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาทเท่าเดิม อีก สองร้อย บาทจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมทั้งสิ้นได้รับ หนึ่งพัน บาทผ่านสองช่องทาง ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเป็นผู้พิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงต้องรับ แปดร้อย บาทเท่าเดิม นี่คือความไม่เท่าเทียมในความไม่เท่าเทียมและเป็นจุดเป็นปมเล็กๆในความไม่เท่ากันของสังคมไทย ผมยังมองไม่เห็นเหตุจำเป็นใดๆที่เงินสนับสนุนผู้พิการต้องมาผ่านหลายช่องทางและกระบวนการต้องซับซ้อนมากมายขนาดนั้น คนไทยทุกคนมีบัตรประชาชนแต่ผู้พิการต้องถือบัตร คนอ่าบัตรสวัสดิการผู้พิการอีกหนึ่งบัตรแต่หากจะได้รับเงิน ช่วยเหลือสมทบอีกสองร้อยบาทก็ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามบันสามใบนี้ คือสิทธิ์ที่ควรรับแต่ใบที่ได้รับเงินคือบัตร เอ ที เอ็ม อย่างน้อยๆผู้พิการเนี่ยต้องต้องมีกระเป๋าสตางค์แน่นอนเพราะว่าบัตรสี่ใบนี้หายไม่ได้ เรามาดูเรื่องของรายละเอียดครับ ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ มีทั้งสิ้น หนึ่งแสนส สองหมื่นหกพันสามสิบสอง คน ที่ได้รับ หนึ่งพัน บาท เข้าผ่านช่องทางเดียวคือการโอนเงิน ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีบัตรผู้พิการด้วยมีทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกสิบห้า คน แต่เรามาดูครับ วันนี้ เรามีผู้พิการทั้งสิ้น สองล้านสามหมื่นแปดร้อย คน สองล้านสามหมื่นแปดร้อย คนนี่คือคนที่พิการและมีบัตรแล้ว ผมคิดว่าหน้าที่หลักๆของกระทรวงหรือหน้าที่หลักๆของรัฐบาลที่จะสามารถ อธิบายกับพี่น้องประชาชนได้คือการทำหน้าที่พิสูจน์ค้นหาว่าคนพิการใดยังไม่ได้เข้ารับสิทธิ์ค้นหาคนที่ตกหล่นมากกว่าการแบ่งแยกเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นตอนขนาดนี้ ผมพิจารณามาว่าถ้าเกิดเรื่องนี้จะเป็นอย่างเท่าเทียมกันและทุกคนจะได้รับเงินอย่างถ้วนหน้ามันใช้งบประมาณไม่มากเลยครับท่านประธาน ก่อนจะเข้าถึงคำถามผมอยากจะชี้แจงแต่กับเพื่อนสมาชิกถึงรายละเอียดลึกๆเรื่องนี้อีกครั้ง ผู้พิการที่ยังตกหล่นอยู่ทั้งหมดมีเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คน คูณสองร้อยบาท จะใช้งบประมาณแผ่นดินอีกเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบล้าน สามแสนสี่หมื่นหกร้อยบาทหรือคิดเป็นงบประมาณต่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ล้าน แปดหมื่นเจ็ดพันสอง อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านครับถ้วนๆนี่คือความแตกต่างนี่คือข้อ บกพร่องนี่คือจุดที่อยากจะฝากและอยากจะนำเรียนไปยังทางตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดูแลทั้งเรื่องนี้และได้มอบหมายมาตอบกระทู้ถามของกระผมนั่นคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องนี้ เหตุใด การพิจารณาเบี้ยคนพิการต้องมีการแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มอย่างนี้และทำไมการช่วยเหลือของคนพิการต้องแยกการรับหลายช่องทางทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็น่าจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว และเหตุใดการดูแลคนพิการโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ถึงได้เพิ่มความบอบช้ำตอกลิ่มความไม่เท่าเทียมกันในการรับสิทธิ์เรื่องนี้และเหตุใดท่านจึงไม่ปกป้องสิทธิ์ต่อสู้ในคณะ รัฐมนตรีของท่านเพื่อให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นในสังคมไทย วันนี้ในคำถาม สองสาม คำถามที่ผมถามไปนี้ผมอยากได้รับคำตอบและในสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนผมได้นั่งข้างกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่งท่านปริญญาช่วยเกตคีรีรัตน์เป็นตัวแทนสัดส่วนผู้พิการที่วันนี้ได้เข้ามาทำงานในสภาและได้รับเรื่องราวเหล่านี้ร้องเรียนเข้ามา ผมจึงอยากตั้งคำถามกับทางท่านรัฐมนตรีให้ช่วยชี้แจงในประเด็นนี้เบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
เชิญรัฐมนตรีตอบครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กระผมจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้จากท่านสมาชิกสภาผู้มีเกียรติท่านณัฐชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์ ประเด็นที่ท่านได้ทำการบ้าน มาถาม เพื่อดูแลพิทักษ์สิทธิคนพิการ ก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง อยากจะกราบเรียนว่า มุมมองของท่าน ที่มีมาก็ยืนยันว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดย กรม ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นได้ต่อสู้ในทุกมิติเพื่อรักษาสิทธิของคนพิการ มาโดยตลอด ตั้งแต่อดีตก่อนผมมาเป็นรัฐมนตรีและก็จนถึงปัจจุบันนี้ ข้าราชการทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ประเด็นที่จะต้องตอบท่านและเป็นเรื่องที่ ถ้าไม่ตอบแล้วคนก็จะมีความกังขาว่า กระทรวงนี้รัฐบาลนี้ ไม่มีความเท่าเทียมในเรื่องของความเท่าเทียม ซึ่งเป็นมุมมุมมุมมองของท่านกับผมที่แตกต่างกันพอสมควร ท่านต้องการให้ มีการช่วยคนพิการเท่าเทียมกัน โดยบอกว่าถ้าเผื่อจะได้รับพันบาทก็ได้รับพันบาทเหมือนกันหมดทุกกลุ่ม ทำไมบางกลุ่มได้บางกลุ่มไม่ได้ จะกราบเรียนว่า จากมุมมองของความเท่าเทียมนั้นผมอยากจะถามท่านว่าถ้าหากคนที่มีเงิน ล้านหนึ่ง คนที่มีเงินแสนหนึ่ง กับคนที่มีเงินพันบาท ท่านจะเอาเงินไปช่วยทั้งสามคนเท่าๆกันเลยครับ ในเมื่อคนที่สามารถดูแลตนเองได้ ไม่ลำบากมากนัก ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองต่อไป ในขณะที่คนที่ยังไม่สามารถดูแลตนเองได้มากรัฐบาลก็ควรจะต้องให้ความช่วยเหลือเขา ในหลายๆมิติมากกว่าคนที่สามารถดูแลตนเองได้ นั่นคือความแตกต่างที่มองในเรื่องของมุมมองว่าความเท่าเทียมหรือไม่เท่าเทียมกัน เช่นเดียวกัน ท่านจะเห็นในภาพการ์ตูนที่เขาเห็นว่าความเท่าเทียมนั้นคืออะไร ที่มีเด็กสามคน ไปยืนดู ฟุตบอลที่ต้องยืนเกาะรั้วดู คนหนึ่ง เตี้ยมากคนหนึ่งโตแล้ว คนที่เตี้ยมากก็จะได้รับเก้าอี้ที่ดูบอล ให้สูงขึ้นเพื่อได้ดูสู้กับคนที่ยืน มีความสูงอยู่แล้วได้นั่นคือความเท่าเทียมในมุมมองของผม ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ที่รัฐบาลได้พยายามทำก็คือให้ความเท่าเทียมกับคนที่เปราะบาง เพราะเราใช้คำว่าผู้เปราะบางอยู่แล้ว ฉะนั้นสำหรับผู้ที่เปราะบางนั้นในคำจำกัดความหรือความหมายของกระทรวงการคลังนั้นเขาได้ให้ไว้ว่าสำหรับผู้ที่มีรายได้ปีละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดังนั้นถ้าเผื่อรัฐบาลจะมีเงินจำกัดที่จะต้องช่วยเหลือคนที่เปราะบางก็ต้องให้คนที่ลำบากที่สุดก่อน ฉะนั้นในเรื่องของความเท่าเทียมนั้นก็อยากจะกราบเรียนท่านว่านี่คือประเด็นที่เรามองต่างกัน แต่ว่าความเห็นของท่านผมก็จะไม่ปฏิเสธ เราจะนำไปหารือในที่ประชุมว่ามีอะไรบ้างที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณัฐชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์นั้นต้องการให้มีการแก้ไขเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมมากขึ้น ผมจะไม่ผูกขาดความถูกต้องของผมไว้คนเดียวผมจะรับฟังแล้วก็จะไปฟังว่ามีสิ่งใดบ้างที่สามารถทำได้ ประการที่สองครับ สิ่งที่มีข้อจำกัดของทุกรัฐบาลก็คือเรื่องของฐานะการคลัง วันนี้ถามว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น กระทรวงการคลังนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนั้นอยากจะให้เงินช่วยเหลือคนพิการมากกว่าที่ให้ไหมอยากครับ แต่วันนี้ท่านก็ทราบว่าฐานะการคลังของประเทศมีข้อจำกัดมากมาย เศรษฐกิจทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนั้นหยุดชะงักครับท่าน ใช้คำว่าหยุดชะงัก ปิดประเทศปิดเมืองกันมาร่วมปีแล้ว วันนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะสามารถดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้กลับไปเหมือนเดิมได้ในเวลากี่เดือน ท่านก็ทราบว่าถ้า ผู้เสียภาษีทั้งประเทศคือประกอบไปด้วย นิติบุคคลเอกชนทั้งหลายไม่สามารถมีรายรับอย่างที่เคยมีเพื่อเสียภาษีได้ นั่นก็หมายถึงว่าผลกระทบจากรายรับรัฐบาลที่จากการเก็บภาษีจะเป็นภาษีส่วนบุคคล ภาษีนิติบุคคลนั้นก็มีปัญหาแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะทำให้กับคนพิการ ทำให้กลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มนั้นเพื่อเพิ่มเงินให้นั้น มีปัญหา ท่านก็ได้กรุณาให้ตัวเลขมา ซึ่งท่านก็ต้องขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนว่าได้ทำการบ้านมาอย่างดีว่าเงินที่จะช่วยเหลือคนพิการนั้นน่ะ เพิ่มอีกเพียงไม่กี่พันล้านบาทก็จะสามารถดูแลเพื่อให้มีความเท่าเทียมกันได้ท่านลงลึกถึงขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท แน่นอนครับก็ต้องบอกบอกว่า นั่นเป็นตัวเลขที่ น่าจะทำได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกัน ภาระของรัฐบาลนั้นต้องพัฒนาประเทศทุกมิติ ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น ปีปีหนึ่งรับเงินประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท แต่ใน สองหมื่น กว่าล้านบาทนั้นนะเป็นเงินที่ ให้ตามสิทธิกลุ่มเปราะบางนั้นนะ หมื่นกว่าล้านนะครับ เงินที่เหลือจริงๆที่จะมาพัฒนา คนที่ยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแต่เป็นผู้ที่ประสบ ภัยทางสังคมอย่างเร่งด่วนเนี่ย มีประมาณปีละ สองพัน ล้านบาทเท่านั้น แล้วก็ใช้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สิบสอง เดือน ดังนั้น โอกาสของการใช้งบประมาณที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่มากกว่านี้เนี่ยก็ไม่มีแต่ในขณะเดียวกัน ผมก็เชื่อว่ากลุ่ม ท่านที่เป็นคนพิการมีอยู่สามล้านคนนั่นเนี่ยวันนี้ก็ยังมีที่พึ่งพาคือกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งกองทุนนี้ก็ได้เก็บเงินมาจากบริษัทเอกชน ที่ไม่สามารถ ที่จะจ้าง คนพิการให้ทำงานได้ ก็จึงจ่ายเงินสมทบเพื่อนำเงินสมทบเหล่านี้มาพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ แล้วก็มาทำให้ เขาสามารถประกอบอาชีพได้หรือช่วยเขา ในมิติหนึ่งมิติใดที่เขาขาดแคลน ฉะนั้นเราก็ยังมีกองทุนนี้ที่ จะเข้ามาช่วยเหลืออีกแต่ในขณะเดียวกันกองทุนนี้ก็ต้องกราบเรียนท่านว่า รายรับของกองทุนนี้มาจากสองทางเท่านั้น ทางแรกก็คือเงินที่ภาคเอกชนนั้น ชำระมาให้ผ่านกฎหมายพรบส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ตั้งขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจาก รายรับที่ปล่อยเงินให้กับคนพิการกู้แล้วก็คนที่ คนที่กู้แล้วก็นำเงินนั้นกลับมาชำระตามกำหนด และคนพิการที่กู้เงินไปนั้นก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย อยากจะกราบเรียนว่าวันนี้สภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้สภาพการจ้างงานเป็นแบบนี้เศรษฐกิจหดตัวแบบนี้ คนพิการหรือคนทั่วไปก็มีปัญหาในการประกอบอาชีพทั้งนั้นฉะนั้นวันนี้เงินกองทุนที่ไหลเข้ามานั้นเริ่มมีปัญหาแล้ว ฉะนั้นเงินที่จะเอามาช่วยเหลือคนพิการที่เดิมทีเคยมี สภาพคล่องพอสมควรวันนี้ก็เริ่มมีปัญหาจากเศรษฐกิจที่หดตัว นอกจากนั้นแล้วอยากจะกราบเรียนท่านว่า ความซ้ำซ้อน ความซ้ำซ้อนที่ท่านได้กราบเรียนมาแล้วเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลนั้นมีมาตรการช่วยเหลือผู้เปราะบางหรือคนมีรายได้น้อยหรือคนจนนั้นในหลายมิติ เมื่อมีในหลายมิติแล้วเราก็ไม่ปรารถนาจะให้มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อน ทุกโครงการก็เป็นโครงการที่อยู่ในตัวของเขาเอง แต่ว่า แต่ละเช่นบัตร สวัสดิการแห่งรัฐ ที่ทำอยู่ก็คือคนที่มีรายได้ไม่ถึงปีละ สามหมื่น บาท ก็ได้รับความช่วยเหลือ ต่อเดือนสำหรับเป็นเงินซื้อของใช้จำเป็นสำหรับสำหรับในการประทังชีพ ในขณะเดียวกัน คนพิการที่ นอกจากได้รับเบี้ยยังชีพนี้แล้วเบี้ยคนพิการนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถ มีมาตรการที่กระทรวงสามารถ ช่วยเหลือในการประกอบอาชีพในการฝึกอาชีพ เท่าที่เราจะสามารถทำได้ตามศักยภาพที่เรามีอยู่วันนี้ก็ต้องเรียนกราบเรียนตรงๆว่าวันนี้ก็พยายามทำเต็มที่นะครับแล้วก็ ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณ ด้วยข้อจำกัดของระบบราชการระบบของการจำแนกตามรายกระทรวงนั้นยังมีปัญหา ซึ่งถ้าเผื่อมีเวลาที่ต้องสะสางกันโดยใช้บัตรประชาชนนั้น เป็นตัวหลักแล้วก็บูรณาการกันทั้ง สามสี่ หน่วยงานก็จะทำให้การใช้จ่ายการดูแลสวัสดิการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสะดวกมากยิ่งขึ้นครับขอตอบเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับท่านประธานครับ
ท่านณัฐชายังมีอะไรจะถามต่อไหมครับเชิญครับ
ครับ มีอีกหนึ่งคำถามครับท่านประธานครับขออนุญาตครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาตตอบ ทางขออนุญาต ตั้งคำถามเพิ่มเติมและก็อธิบายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมก็ ขอ ชื่นชมท่านรัฐมนตรีที่ได้ชี้แจงเรื่องของความพยายามในการต่อสู้ ประเด็น แปดแสนหนึ่งพัน คนที่เหลือจากคนพิการแต่เมื่อสักครู่ท่านได้อธิบายถึงภาพที่ภาพหนึ่งเรื่องของความเท่าเทียมกันก็ดีเรื่องของความถ้วนหน้าก็ดีผมคิดว่าเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเรามีมุมมองที่ตรงกันและเรามีมุมมองที่ต่างกัน ในภาพภาพนั้นผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็เคยเห็นแล้วที่มีพี่น้องประชามีมีกลุ่มคนสามคนยืนอยู่แล้วก็มีกล่องที่จะท่วนหน้าหรือว่าจะเท่าเทียมกันอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่ามุมมองต่างกันตรงนี้นิดเดียวก็คือว่ามุมมองของท่านท่านบอกว่ากล่องจะให้คนละหนึ่งกล่องก็จะมองไม่เห็นหรือจะให้ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยให้มองเห็นเท่ากันมุมมองของผมเนี่ยคือทลายกำแพงตรงนั้นซะทุกคนมองเห็นได้แน่นอนเรื่องของการแจกกล่องไม่มีปัญหา คราวนี้มาสู่คำถามอีกนิดนึงครับว่าแนวทางที่จะเกิดขึ้น ท่านรัฐมนตรีมองว่าอีก แปดแสน คนนั่นคือกลุ่มคนพิการที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีหรือคนพิการที่มีรายได้สูงก็ดี แต่เรายังไม่ได้พิสูจน์ว่า แปดแสน คนนั้น เขาเป็น แปดแสน คนที่ สบายมีเงินใช้แล้วไม่ต้องช่วยเหลือจุนเจืออีกสองร้อยบาทจริงหรือไม่ วันนี้ที่เราได้รับข้อมูลที่เราได้รับการร้องเรียนผมคิดว่าทางท่านรัฐมนตรีเองก็น่าจะได้รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มคน แปดแสน กว่าคนนี้อาจจะไม่ได้มาครบทุกคนแต่ก็มีกลุ่มก้อนหนึ่งที่เขาก็บอกว่าเขายังลำบากอยู่ แต่เขาไม่ได้จะมาเรียกร้องว่าขอฉันด้วยสองร้อยคนนู้นได้สองร้อยฉันขอด้วยสองร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทไม่ใช่ แต่เขากำลังตั้งคำถาม ว่า เงื่อนไขสามเงื่อนไขเมื่อสักครู่เนี่ยกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ไม่ได้คำนึงเลยว่าเป็นผู้พิการที่ร่ำรวยหรือยากจน ได้ หนึ่งพัน บาททั้งหมด แต่พอกลุ่มผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็มีการจำแนก ว่าจะต้องมีการร่ำรวยหรือยากจนเพิ่มขึ้นมาด้วย ประเด็นนี้แหละครับที่ผมตั้งคำถามเมื่อสักครู่ท่านอธิบายสภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยผมเข้าใจดีครับว่ามันฝืดเคืองมันไม่มีเงินมันเงินน้อยมันอัตคัดขัดสน หรือเลยเถิดไปถึงขั้นว่าอย่างที่ผมตั้งฉายาอย่างที่ผมเคยอภิปรายกันไปอาจจะถึงภาวะสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ภาวะเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอา ความเดือดร้อนความฝืดเคืองของภาวะเศรษฐกิจไปใส่ให้กับคน แปดแสนหนึ่งพัน คนที่เป็นผู้พิการที่ยังคง พิการอยู่ยังคงมีความลำบากอยู่และท่านก็ยังตอบไม่ชัดเจนว่ากลุ่มคนแปดแสนเหล่า แปดแสนกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาพิการแต่ร่ำรวยจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นงบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเมื่อสักครู่ที่ท่านตอบมาท่านบอกท่านมีความพยายามต่อสู้แล้วผมให้กำลังใจท่านอีกนิดเดียวครับต่อสู้ต่อ ปีงบประมาณ ถัดไปหรือการพิจารณาของมติครม.ครั้งต่อไป เงินอีกไม่มากครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนี้จะช่วยเหลือกลุ่มคนพิการ แปดแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คนให้ปลดพันธนาการปลดลิ่มความไม่เท่าเทียมกันในมนุษย์และผมคิดว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของกระทรวงพัฒนาสังคมและ ความมั่นคงของมนุษย์ ผมอยากจะถามกับทางท่านรัฐมนตรีว่า มีแนวทางที่จะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้กลุ่มคนนี้ได้รับเฉกเช่นเดียวกันกับกลุ่มเพื่อนผู้พิการอีกหนึ่งล้านสองแสนคน หากเป็นไปได้และท่านกำลังมีแนวโน้มหรือมีแนวทางที่จะทำ อยากให้ท่านช่วยเปรยกับพี่น้องประชาชนว่าอีกนานแค่ไหน ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ หรือ ท่านบอกว่ากระทรวงไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้เลยและณัฐชาบอกประชาชนเถิดว่า ไม่มีทาง คำถามที่สองครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมจุติไกรฤกษ์ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอตอบท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ห่วงใยแล้วก็ เกาะติดสถานการณ์ว่าอยากจะให้ คนพิการกลุ่มที่เหลือได้รับความช่วยเหลือ ผมต้องยืนยันนะครับว่า เราทำเต็มที่ทุกมิติ แล้วก็อยากจะเรียนว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นก็เน้นเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์เป็นอย่างมาก เราดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิด ดูแลเยาวชน ดูแลแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ดูแลคนพิการ หลายสิบล้านคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของการพัฒนาทุนมนุษย์นั้นผมก็ยอมรับว่าไม่ง่าย แต่ว่า ข้อคิดของท่านที่ฝากมาว่าทำยังไงที่จะให้ปลดพันธนาการให้ได้ มีแนวทางสนับสนุนอย่างไรก็อยากจะกล่าวเป็นว่าวันนี้ เงินเท่าที่มีเหลืออยู่ในกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นได้เปิดโอกาส ให้คนที่สามารถประกอบอาชีพ คนที่สามารถประกอบอาชีพได้แล้วก็ต้องการเงินกู้ นะครับต้องการเงินกู้โดยที่ เขาสามารถกู้ไปได้ไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็ กู้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ในช่วงยามวิกฤตนี้ผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยก็เป็นตัวช่วยที่ให้โอกาสท่านทั้งหลายนั้นได้มาใช้สิทธิ์ตรงนี้ นอกเหนือไปจากนั้นกระทรวงแรงงานก็ตาม กระทรวงสาธารณสุขก็ตาม นะครับแม้กระทั่งกระทรวงกลาโหม ซึ่งเวลาที่จะไปซ่อมบ้านคนพิการนั้น เราก็พยายามกันเต็มที่ที่จะประหยัดเงินงบประมาณเช่น มีงบอยู่ก้อนหนึ่งที่จะไปพัฒนา ซ่อมแซมบ้านคนพิการหรือผู้สูงอายุ เราใช้เงินที่มีอยู่ทั้งหมดนะไปซื้อวัตถุดิบครับ เพื่อซ่อมแซมในขณะเดียวกันเราใช้ ทหารช่างที่มีอยู่เนี่ยเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านเหล่านั้นเพื่อเพิ่ม เพิ่มการช่วยเหลือแล้วก็เพิ่มปริมาณและคุณภาพที่ให้คนพิการเหล่านั้นอยู่ได้งั้นผมยืนยันได้ว่าในเบื้องต้นที่เราจะทำนี้ก็คือช่วยเรื่องการประกอบอาชีพ สามารถกู้ได้ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งขณะนี้ก็ มีคนเข้าไปลงทะเบียนแล้วขอ ยื่นขอกู้แล้วประมาณ หกพัน กว่ารายนะครับซึ่งทางกระทรวงก็ยังเปิดรับอยู่ยังไม่ปิดรับแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่พิจารณาสินเชื่อ โดยมีทั้งภาคราชการและก็ตัวแทนของสมาคมคนพิการ ร่วมพิจารณาด้วยดังนั้นก็กราบเรียนท่านว่าได้พยายามเต็มที่นะครับแล้วก็วันเวลาที่ท่านบอกว่าจะได้เมื่อไหร่นั้นนะผมก็อยากจะบอกว่าอยากจะทำให้เร็วที่สุดถึงแม้วันนี้ยังจะไม่สำเร็จก็ยังจะตั้งใจทำหน้าที่ต่อไปและขอขอบพระคุณในความห่วงใยและอยากจะฟังข้อเสนอแนะจากท่านในอนาคตต่อไปด้วยว่าจะพัฒนาปลดพันธนาการเหล่านี้ให้กับคนพิการยังไงครับขอบขอบคุณครับ
ครับ